ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงปู่ฤาษีนารอด หรือพ่อแก่นารอด พ่อแก่นารอด หรือปู่ฤาษีนารอด หรือนามเดิมนารอด เรื่องลือขึ้นมามาก ศาลปู่ฤาษีนารอด อยู่ที่วัดเลียบราชบำรุง หลวงพ่อสร้อยเจ้าอาวาสผู้มีวิชาอาคม ได้เป็นผู้ปั้นรูปจำลองของหลวงปู่ฤาษี เป็นรูปพระฤาษีนั่งชันเข่า ทำท่าสูบบุหรี่ พระฤาษีตนนี้ สร้างขึ้นจากดินเจ็ดป่าช้า นี่เป็นที่มาของความแรงในฤทธานุภาพ ซึ่งจากเกร็ดประวัติที่เล่าสืบต่อกันมามีอยู่ว่า สมัยก่อน ศาลพ่อปู่ฤาษีนารอด เป็นศาลเพียงตาเล็กๆอยู่แถบชายแดนศรีสะเกษกับเขมร แม้ศาลจะเล็กและเก่าแก่ แต่ก็มีผู้คนมากราบไหว้มาก เพราะเชื่อกันว่า พ่อแก่ศาลนี้ขลังมาก สมัยนั้นชาวบ้านต้องทุกข์ยากอย่างมาก กับการหลบระเบิด หลบกระสุน เคยมีคนที่ลูกหาย ไปกราบไหว้บนบานกับพ่อแก่ พอวันรุ่งขึ้น ก็ได้เจอเจอลูกน้องที่หายไป บางคนฝันเห็นพ่อแก่ จูงลูกมาให้บ้าง บ้างก็ฝันว่า พ่อแก่บอกทิศทางว่าลูกอยู่ไหน มีนายตำรวจนายหนึ่ง ไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ฤาษี ที่ชาวบ้านล่ำรือ จึงลบหลู่ลองดี ด้วยการฉี่รถศาล และรื้อศาลทิ้ง พอลงมือเสร็จ ก็เดินทางไปที่ถนน ถูกรถบรรทุกวิ่งตะบึงมาชน จนตายคาที่ในที่สุด เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขวัญกันมาก ถึงความเฮี้ยนของพ่อแก่นารอดในเวลานั้นเอง หลวงพ่อสร้อย ซึ่งอัญเชิญพ่อปู่ฤาษี ไปอยู่กับท่านที่วัดเลียบบำรุงราษฎร์บางซื่อ การอัญเชิญนั้น อัญเชิญแต่วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแก่ ครั้นมาถึงกรุงเทพ หลวงพ่อสร้อย ก็ลงมือปั้นรูปฤาษีขึ้นด้วยตัวของท่านเอง ชาวบ้านแถวนั้น ก็มากราบไหว้ปู่ฤาษีนารอดด้วยความนับถือศรัทธา และบ้างก็มาบนบานศาลกล่าว ขอโชคขอความสำเร็จในด้านต่างๆเมื่อได้ในสิ่งที่ขอ ก็พากันร่ำลือกันไป จนความศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีนารอด ได้แพร่กระจายเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พ่อแก่ หรือปู่ฤาษีนารอด บางท่านว่าเป็นครูทางไสยศาสตร์ทางเขมร บางท่านก็ว่าเป็นฤาษีชั้นพรหม ในคติฮินดู หรือพระนาเทพมุนี พระฤาษีองค์หนึ่ง ในพระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดองค์นั่นเอง ว่ากันว่า ปู่ฤาษีเป็นบรมครู นอกจากเป็นเอกทางวิชาอาคม และก็ยังเป็นครูทางวิชาคงกระพันแคล้วคลาด เสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภ การสักยันต์ และสรรพวิชาต่างๆ ในคัมภีร์พระเวท ดังที่มีผู้ออกนามท่านว่า พระฤาษีนารอดยอดแก้ว หรือพระฤาษีนารอดยอดปิฎก ที่วัดเรียบนั้น เลื่องลือมาช้านานว่า ปู่ฤาษีท่านสูบบุหรี่ได้ประหลาดอัศจรรย์ ก็จะบังเกิดขึ้นให้ทุกคนได้เห็น กล่าวคือ บุหรี่มวนนั้นจะแดงวาบวาบเหมือนถูกสูบ และก็จะมีควันผุพร่องออกมา ดังกระแสลมอันมองไม่เห็น พ่นควันออกมากระนั้น ปู่ฤาษีองค์นี้ เขาว่ากันว่า ท่านดุนัก หากบนขอสิ่งของใดแล้ว ได้สมหวังแล้วไม่มาแก้บน ก็จะพบกับความเป็นไปในทางที่ไม่ดี หรือใครมาลบหลู่ลองดี ก็จะได้เห็นดีเห็นร้ายในไม่นานวัน แต่พ่อปู่ก็มีเมตตาอย่างสูงส่ง เพราะผู้ที่ไปขอพรท่าน มีว่าจะขอโชคลาภ ขอให้ค้าขายดี ขอเรื่องการงานการเงิน ขอให้พ้นทุกข์ร้อน หรือขอทางด้านอำนาจบารมี ส่วนใหญ่ก็จะได้ตามที่ขอกันไว้ ในเวลามิช้านาน วิธีบูชาและบนบาน ปู่ฤาษีนารอด เมื่อไปที่วัดเลียบราชบำรุงแล้ว ก็สมควรจะไปกราบไหว้บูชาหลวงปู่สวงก่อน แล้วจึงไปกราบหลวงพ่อสร้อย จากนั้นจึงค่อยไปกราบปู่ฤาษีนารอด หลวงปู่สวงเป็นพระผู้มีวิทยาคม และเป็นพระที่หลวงพ่อสร้อยนับถือ ส่วนสังขารของหลวงพ่อสร้อยนั้น แม้ปัจจุบันก็ยังไม่เน่าเปื่อย ไปกราบไหว้สังขารของท่าน และกราบรูปปั้นหลวงพ่อสร้อย ก่อนไหว้ขอพรปู่ฤาษีนารอด สิ่งของที่ไหว้หลวงปู่สวง และหลวงพ่อสร้อย ก็มีเพียงธูปเทียน ทองคำเปลว และพวงมาลัย หรือดอกไม้ตามปกติ ที่เรากราบไหว้พระทั่วๆไป แต่สำหรับสิ่งของที่ต้องเตรียมมาถวายบูชาปู่ฤาษีนารอด คือบุหรี่เก้ามวน หมากพลูเก้าคำ ยาเส้น ผลไม้ บายสีหนึ่งคู่ และควรมีดอกไม้ หรือพวงมาลัยมาถวายด้วย